วันนี้จะพาไปชมการเลี้ยงปลาเหลืองของเกษตรกรชาวสวนยางพาราในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ สร้างรายได้เสริมในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำแบบนี้ค่ะ ติดตามได้จากรายงานของศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
วัฏจักรการปลูกพืชเพื่ออุตสาหกรรม เรื่องของราคาที่มีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่เกษตรกรไม่สามารถควบคุมได้ เช่นเดียวกับการปลูกยางพารา ซึ่งอยู่ในช่วงที่ราคายางตกต่ำ เกษตรกรต้องหารายได้เสริม เพื่อให้สมดุลกับค่าใช้จ่ายในครอบครัว กฤษณะเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราที่หันมาเลี้ยงปลากดเหลืองจำหน่าย หลังจากที่ประสบปัญหาราคายางพาราตกต่ำ ได้รับแรงบันดาลใจจากการเห็นปลากดเหลืองขายในตลาดในตัวเมืองหนองบัวลำพู เป็นปลาที่มีราคาสูง จึงได้ศึกษาเรียนรู้จนกระทั่งลงทุนทำบ่อเลี้ยงปลากดเหลืองในบ่อผ้าใบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หก บ่อ ซึ่งผลผลิตต่อรอบใน หนึ่ง บ่อจะได้ปริมาณปลากดเหลือง หนึ่งพัน กิโลกรัม ตกตัวละ หนึ่ง ขีด จำหน่ายที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เฉลี่ยต่อรอบจะได้เงินถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ปลากดเหลืองเป็นปลาที่มีเนื้อนุ่ม สามารถทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู และลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ระแวกจังหวัดใกล้เคียง จะเดินทางมาซื้อถึงที่บ้าน จำหน่ายในรูปแบบปลาสด ในอนาคตจะต่อยอดเพิ่มช่องทางขายทางออนไลน์อีกด้วย
ไปเจอปลากดเหลืองแม่ค้า เขาบอกว่ากิโลละสองร้อยบาท มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากเลี้ยงปลากดเหลืองในบ่อผ้าใบลองดู
การยางแห่งประเทศไทยได้เข้ามาให้ความรู้และสนับสนุนเงินทุนจำนวน หนึ่งแสน บาท กู้ไม่เกิน สอง ปี ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปี โดยทางกฤษณะได้ร่วมกับคุณแม่ขอทุนสนับสนุนดำเนินการ ซึ่งเป็นสวัสดิการเพื่อเกษตรกรให้กับชาวสวนยางพารา เพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ในช่วงราคายางตกต่ำ
กู้ไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ในยามที่ยางพาราราคาตกต่ำเพื่อให้เกษตรกรไปประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ในอนาคตการสร้างรายได้เสริมของเกษตรกรสามารถพัฒนาเป็นอาชีพหลัก ควบคู่ไปกับการปลูกยางพารา เพื่อสร้างรายได้ที่มากขึ้นและมั่นคงต่อไป ศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน